ดิฉันปวดเข่ามากค่ะ เดินไม่ไหวเลย ฉันชื่อโสภา ภูมิลินทร์นะคะ ดิฉันปวดเข่ามากค่ะ เดินไม่ไหวเลย จนมาเจอเจลตัวเนี้ยค่ะ กินวันละ 2 ซอง กินมาเรื่อยจนถึง 2 อาทิตย์ ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ดีขึ้น กินมาจน 2 กล่อง ก็กินวันละ 2 ซอง ก็กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้ดิฉันเดินได้ไม่ค่อยปวดแล้วค่ะรู้สึกดีขึ้นมากตามข้อตามนิ้วก็ไม่ปวดแล้ว ตามเข่าก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ ไม่ปวดตามข้อเข่าตามข้อแขนที่เคยปวดก็หายดี เดินได้ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณเจลตัวนี้มากค่ะ